小钱还是消遣，不一样吧？
好，那么让学生点，学生点的时候，老师纠正这个学生的什么？
发音。
发音。啊。
同学们好。
老师好。
好，上次我们
老师真
有学了那个声调，对吧？还记得吧？还记得。怎么读呀？啊啊啊啊啊！好。
ชอบการเรียนที่นี่ไหมคะ
ชอบมากวิชานี้นะ
ชอบค่ะ
วิชานี้นะ
วิชานี้
การเรียนปอโทกับปอตรีต่างกันยังไงสำหรับคนที่เคยอยู่จีนมาแล้ว
อืมเหมือนกับปอโทมันต้องใช้ความคิดตัวเองเยอะหน่อยการบ้านส่วนมากจะเป็นวิเคราะห์
มัน critical เนาะ
ซะส่วนมาก ใช่แต่ถ้าปอตรีคือแบบส่วนมากก็คืออยู่ในบทเรียนอย่างนั้นแหละทำแบบฝึกหัดอยู่แค่นั้น
อืม
ไม่ได้คิดไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องใช้ความคิด
ไม่ต้องใช้สมอง
ไม่ได้ใช้ความคิดตัวเองขนาดนั้น
อ่า เข้าใจ
เราสามารถตอบจากในหนังสือได้แต่นี่คือเหมือนแบบใช้ความคิดเรา
อืม说泰文
我们明天8点去吗？什么？สวัสดีครับไม่มีตังค่ะ
ไม่มีตังค่ะ
什么呢？
拍视频啊。
去哪儿？
打羽球。
Hello，大家好，欢迎大家回到 DearChineseLanguage 的频道 ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง DearChineseLanguage ของเดียนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ เริ่มต้นก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนที่ BLCU 北京语言大学ที่เดียได้แอบอัดออกมานะคะ เพื่อมาให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนในหลักสูตรปริญญาโท สาขาการสอนภาษาจีนเพื่อชาวต่างชาติในฐานะภาษาที่ 2 เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ ก็คือมีน้องคนนึงนะคะเขาถามมาในช่อง YouTube ว่า อยากจะให้รีวิวการเรียนการสอนที่ประเทศจีนว่าเราเรียนกับชาวต่างชาติไหมหรือว่าเราเรียนคู่กันกับนักเรียนชาวจีนหรือเปล่า อาจารย์เป็นคนจีนไหมใช้ภาษาอะไรในการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ เรามาตอบคำถามกันไปทีละคำถามละกันเนาะอย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรามาเรียนในประเทศจีน ทุนรัฐบาลจีนนะคะ ถ้าใครไม่ได้สมัครมาในโครงการที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสอนนะคะ ก็แน่นอนว่าจะต้องเรียนเป็นภาษาจีน และอาจารย์ก็เป็นอาจารย์คนจีนนะคะ อันนี้พูดถึงในสาขาที่เดียมาเรียนเนาะเดียแชร์ประสบการณ์นะคะ ถ้าเป็นสาขาอื่น เช่นสาขาทางด้าน บริหารหรือว่าการแปลหรือว่าแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เดียไม่มั่นใจจริงๆว่าเขาใช้ภาษาอะไรในการเรียนอันนี้พูดถึงของสาขาเดียเดี๋ยวเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะคะการเรียนการสอนใช้ภาษาจีนหมดนะคะไม่มีภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นอาจารย์คนจีนหมดเลยไม่มีอาจารย์ชาวต่างชาติเลยด้วย ต่อไปข้อที่2ก็คือในการเรียนเนี่ยเราเรียนร่วมกับชาวต่างชาติหรือว่าเรียนร่วมกับนักศึกษาชาวจีนด้วยหรือเปล่าเดียก็จะยกตัวอย่างของสาขาที่เดียเรียนนะคะสาขาที่เดียเรียนเนื่องจากเป็นสาขาการสอนดังนั้นนักเรียนที่เป็นชาวต่างชาติก็จะเยอะมากแล้วก็มีนักเรียนชาวจีนด้วยนะคะเป็นวิชาภาคบังคับที่แยก sec ออกไปเป็น sec คนจีนกับ sec ชาวต่างชาติ ทำไมเราจะต้องมีปี้ซิวเคอร์ที่แยก sec แบบนี้นะคะปี้ซิวเคอร์นะคะแปลว่าวิชาบังคับเพราะว่าในเนื้อหาบางเนื้อหาถ้าเขาไปเปิดเป็น sec ของชาวจีนคือนักศึกษาชาวจีนเนี่ยเขาไม่มีปัญหาด้านภาษาเป็นเหมือนกำแพงที่กั้นไว้ระหว่างการเรียนรู้ถูกไหมคะดังนั้นเขาสามารถอัดเนื้อหาได้เต็มที่แล้วก็จะยากกว่า sec ที่เปิดให้นักศึกษาชาวต่างชาติเพราะว่า sec ที่เปิดให้ชาวต่างชาติเนี่ยมันมีปัจจัยที่ว่าทุกคนมาจาก ทุกที่บนโลกนี้เพียงแต่ว่าเราเรียนสิ่งเดียวกันเราใช้อุปกรณ์ในการสื่อสารสิ่งเดียวกันคือภาษาจีน ดังนั้นภาษาเลเวลของแต่ละคนต่างกัน ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีการเปิด sec เพื่อชาวต่างชาติเรียนอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นชื่อวิชาเดียวกันกับของ sec คนจีนกับ sec คนต่างชาติแต่เนื้อหาความเข้มข้น ของเนื้อหาเนี่ยอาจจะต่างกันแค่นั้นเองนะคะอันนี้คือปี้ซิวเคอร์ก็คือวิชาภาคบังคับ ต่อไปมันก็จะมีวิชาเลือกวิชาเลือกเนี่ยก็คือเราอยากเลือกลงวิชาไหนก็แล้วแต่สมมุติเรามีความสนใจด้านวรรณกรรมวรรณคดีอะไรเงี้ยของจีนเราก็ไปลงวิชาเหวินเฉวยเคอสมมติเรามีความสนใจด้าน คำศัพท์ ฮั่นหยู่词汇อย่างเงี้ยเราก็ไปลงฮั่นหยู่词汇课อันนี้เป็นเฉียนซิวซึ่งหลักสูตรของเดียปริญญาโทด้านการสอนหลักสูตร2ปี คะแนนของเขาหน่วยกิตก็คือปีแรกภาษาจีนเรียกว่าเหยียนอีนะคะปีแรกเนี่ยจะต้องเก็บให้ได้ครบ30หน่วยกิต แล้วก็จะมีหน่วยกิตของการฝึกงานแล้วก็หน่วยกิตของเหยียนอาก็คือเขียน毕业论文毕业论文ก็คือวิจัยที่ทำตอนตัวจบนั่นเองทั้งหมดรวมแล้วต้องได้40หน่วยกิตนะคะ ตามหลักสูตรของมอเดียนะแล้วก็หลักสูตรของสาขาวิชาที่เดียเรียน อันนี้ก็คือการเรียนการสอน ก็คือใช้ภาษาจีนอาจารย์คนจีนการเรียนแบ่งเป็นปี้ซิวเคอร์เฉียนซิวเคอร์วิชาภาคบังคับแล้วก็วิชาเลือกทำยังไงก็ได้เก็บหน่วยกิตให้ครบในเหยียนอีก็คือปีหนึ่ง อย่างของเดียต้องเก็บให้ได้ครบ30หน่วยกิตถูกไหมตอนเทอมแรกที่ลงเรียนอ่ะก็คือคิดว่าแบบเทอม2เราจะได้สบายเราจะได้แบบไปเที่ยวไปเล่นได้แต่พอมาเทอม2จริงๆปุ๊บ มันไม่ได้สบายขนาดนั้นเพราะเราจะมีสิ่งที่ต้องทำก็คือ毕业论文ถูกไหมคะหลักสูตรปริญญาโทเนี่ยคุณจะต้องมีเต่าชื่อก็คือ advisor พอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราเข้าเรียนหลักสูตรเราจะต้องเลือก advisor ซึ่ง advisor ก็คือเต่าชื่อเนี่ยจะต้องเป็นเต่าชื่อที่ เรารู้สึกสนใจในฟางเซี่ยงที่อาจารย์เขาถนัดอย่างสมมุติเดียสนใจในเจี้ยวฉายเดียก็ไปหาว่ามีอาจารย์ท่านไหนที่อยู่ในฟางเซี่ยงที่เป็นเจี้ยวฉายฟางเซี่ยงนี้เดียก็ไปหาอาจารย์ท่านนั้นแล้วก็ไปคุยกับแกว่าเราอยากจะอยู่เป็นศิษย์สำนักแกนะเพื่อที่อยากจะให้แกมาสอนเราให้ความรู้เราแล้วก็ช่วยเราในการเขียนวิจัยตัวจบพอขึ้นเทอม2จริงๆปุ๊บเนี่ยใครบอกว่าจะสบายไม่สบายอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าเต่าชื่อหรือว่า advisor ของเดียเนี่ยได้ทำการให้การบ้านไว้ตั้งแต่ก่อนจบเทอม1ว่าก่อนขึ้นเทอม2คุณจะต้องมีเสียงฝ่าความคิดนะว่าจะทำวิจัยในด้านไหนหัวข้ออะไร ถ้าเธอมีเสียงฝ่าแล้วเธอมาเถารุ่นเธอมาคุยกันกับ advisor นะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันในการเรียนในหลักสูตรปริญญาโทเพราะว่าระยะเวลาของหลักสูตรสาขานี้มันสั้นปีแรกจะต้องรีบเก็บหน่วยกิตให้ครบเพื่อปีที่2จะมีเวลาอย่างเต็มที่ในการทำวิจัยให้มันเสร็จตามหลักสูตรที่เขากำหนดไว้ให้คือ2ปีถ้าใครไม่เสร็จตามหลักสูตรก็คือไม่จบพอไม่จบเสร็จก็ต้องเหยียนปี้ เหยียนปี้คือต้องเหยียนไปอีก1ปีในการจะเรียนจบจริงๆซึ่ง1ปีตรงนั้นไม่มีใครมาจ่ายเงินให้เรานะทุนให้เฉพาะแค่ตามหลักสูตรที่เขากำหนด นะคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนหลักสูตรและประสบการณ์ในการเรียนของเดียตลอด1เทอมที่ผ่านมาของ BLCU นะคะ北京语言大学ในสาขาวิชาฮั่นหยู่กัวจี้เจ้ายู่การสอนภาษาจีนในฐานะภาษาที่2เพื่อชาวต่างชาติที่เดียเอามาแชร์กับทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเรามาเรียนที่จีนเนี่ยบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นอย่างไรการเรียนกดดันมากแค่ไหนในหลักสูตรปริญญาโทถ้าหลักสูตรปริญญาตรีก็อย่างที่เพื่อนเดียพูดไว้ ในคลิปนะคะว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเครียดอะไรเบอร์นั้นก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปจากประสบการณ์ของเดียนะคะเอาไว้แบบช่วยในการประกอบการตัดสินใจอะไรยังไงก็ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเดียนะอยู่ที่มุมขวาด้านล่างนะคะถ้าใครจะไม่กดตรงนั้นก็ไปที่หน้า Channel ของเดียนะคะไปกดตรงนั้นก็ได้แล้วก็กระดิ่งข้างๆนั้นนะเอินเซียชี่เอินเซียชี่เอินเซียชี่กดลงไปเลยนะคะเพื่อเวลาที่เดียลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนมาดูอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรรีวิวการสอน การใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะให้สอนแกรมมาก็ยังได้นะคะก็สามารถทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเดียก็อยากจะทำวิดีโอที่มันสามารถตอบสนองความต้องการของคนที่อยากดูได้จริงๆนะเดียจะพยายามหาเวลาออกมาอัดให้ทุกคนแล้วก็ตอบคำถามให้ทุกคนสำหรับเนื้อหาในคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเซซิเจียนบ๊ายบาย